ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับพี่ก็จะมาสอนตั้งค่าตามคนดังอีกแล้วนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ตั้งค่าโหดๆนะครับเนาะวันนี้นะครับพี่เอาตั้งค่าที่โหดที่สุดมาแล้วนะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของตั้งค่านักแข่งเลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ตั้งค่าแบบนักแข่งนะครับวงน้องก็คือวันนี้นะครับเนาะก็ตามปกเลยนะครับวงน้องก็คือตั้งค่าของ The cruz เองครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่จะมาสอนตั้งค่าละกันนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าพี่ไปลองมาแล้วนะครับวงน้องก็คือเข้าหัวแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่ามีการตั้ง ดี พี ไอ ด้วยนะครับเนาะแล้วก็มีแบบไม่ตั้ง ดี พี ไอ ด้วยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าไม่อยากตั้ง ดี พี ไอ ก็มีนะครับเนาะอยากตั้ง ดี พี ไอ ก็มีนะครับวงน้องแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าพี่จะมาบอกแบบละเอียดเลยนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่าปุ่มนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องแล้วก็ตั้งค่านะครับเนาะในส่วนของการตอบสนองนะครับวงน้องแล้วก็ option เสริมอะไรต่างๆนะครับเนาะก็จะบอกทั้งหมดเลยนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าถ้าใครอยากได้นะครับเนาะในส่วนของตั้งค่านักแข่งแบบนี้นะครับเนาะพี่ก็ไปหามาให้จนได้แล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าหลายๆคนก็อยากได้นะครับเนาะเดี๋ยวคลิปนี้นะครับวงน้องเดี๋ยวพี่จะบอกแล้วกันนะครับเนาะว่ามีอะไรบ้างนะครับวงน้องในส่วนของตั้งค่านักแข่งนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องมาเรามาเริ่มจากตั้งค่ากันเลยดีกว่านะครับวงน้องก็ให้ทุกคนนะครับเนาะเข้าเกมมานะครับวงน้องแล้วก็เริ่มตั้งค่าตามพี่ได้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะบอกแล้วกันนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะปรับเป็นศูนย์ทั้งหมดแล้วกันนะครับวงน้องก็คือสำหรับตั้งค่า The cruz นะครับเนาะพี่ขออธิบายนิดนึงนะครับวงน้องก็สำหรับ The cruz นะครับเนาะจะเป็นทางด้านของนักแข่งนะครับเนาะที่แบบว่าอันดับต้นๆนะครับเนาะในส่วนของนักแข่งในประเทศไทยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องแล้วก็อยู่ในทีม อี โว นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเป็นตั้งค่านักแข่งนะครับเนาะที่แบบว่าใครที่อยากเป็นนักแข่งเหมือน The cruz นะครับวงน้องก็คือตั้งค่าแบบนี้ได้เลยนะครับเนาะเพราะว่าพี่ไปลองมาแล้วนะครับวงน้องก็คือแบบว่าเข้าหัวง่ายมากนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ iPhone หรือว่าสำหรับ Android ก็ได้นะครับเนาะหรือว่า iOS ก็ได้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าลองเอาไปตั้งกันได้นะครับเนาะสำหรับตั้งค่าดีๆแบบนี้นะครับพี่ก็เลยแบบว่าไปหามาให้นะครับเนาะแล้วก็มาแชร์ต่อเพื่อนๆแบบนี้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับอยากให้พี่หาตั้งค่าคนไหนอีกนะครับเนาะก็คอมเมนต์ลงใต้วิดีโอได้เลยนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะมาเรามาเริ่มตั้งค่ากันเลยดีกว่านะครับวงน้องก็คือสำหรับตั้งค่านะครับเนาะอันแรกของ The cruz นะครับวงน้องก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็คือแบบว่ามองรอบๆนะครับเนาะก็ใส่อยู่ที่หนึ่งร้อยไปเลยนะครับเนาะแล้วก็สำหรับกล้อง red dot นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าสำหรับกล้อง red dot ก็ไม่ต่างอะไรกันเลยนะครับเนาะสำหรับกล้อง red dot ก็ใส่หนึ่งร้อยไปเลยนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่า มองรอบๆนะครับเนาะใส่หนึ่งร้อยเต็มเลยนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ iOS หรือว่า Android นะครับเนาะแล้วก็สำหรับมองรอบๆนะครับวงน้องใส่ไปแล้วนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของกล้อง red dot นะครับเนาะที่แบบว่าใส่เต็มร้อยเหมือนกันนะครับเนาะแล้วก็ scope คูณสองนะครับเนาะก็ใส่เต็มร้อยเหมือนกันนะครับวงน้องเราก็ scope คูณสี่นะครับเนาะสำหรับ scope คูณสี่ก็ใส่เต็มร้อยเหมือนกันนะครับเนาะแล้วก็อันนี้นะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของ sniper นะครับเนาะที่แบบว่าใส่เต็มร้อยเหมือนกันนะครับเนาะแล้วก็มุมมองอิสระนะครับเนาะพี่ขออธิบายนะครับวงน้องใครที่แบบว่าเปิดมุมมองอิสระนะครับเนาะให้ใส่อยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับเนาะส่วนใครไม่เปิดให้ปิดไปเลยนะครับวงน้องก็คือใครที่ไม่เปิดมุมมองอิสระนะครับเนาะให้ปิดไปได้เลยนะครับวงน้องให้เท่าเป็นศูนย์ไปได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะส่วนใครที่เปิดนะครับก็ให้ใส่หนึ่งร้อยไปเลยนะครับวงน้องก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของตั้งค่านักแข่งนะครับเนาะที่แบบว่าตอนนี้ก็ยังตั้งอยู่นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็ถ้าใครไม่เชื่อนะครับเนาะก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับวงน้องในส่วนของตั้งค่า The cruz นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นตั้งค่าของ The cruz นะครับเนาะสำหรับนักแข่งของประเทศไทยนะครับเนาะที่แบบว่าตอนนี้อยู่ในทีม EVO นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็เรียกได้ว่าเป็นเบอร์หนึ่งเลยนะครับเนาะของประเทศไทยเลยนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็ option เสริมนะครับวงน้องก็อยู่ในการควบคุมนะครับเนาะก็เป็นตามนี้นะครับวงน้องก็สามารถไปปรับกันได้นะครับเนาะสำหรับ option เสริมนะครับวงน้องก็คือจะเป็นแบบนี้นะครับเนาะสำหรับระเบิดนะครับวงน้องก็ให้ปรับเป็นแบบเดี่ยวนะครับเนาะไม่ได้เปิดเป็นแบบคู่นะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับช่องระเบิดนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็โหมดวิ่งโหมดอะไรนะครับเนาะก็ใส่ทั่วไปนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ไม่ค่อยปรับอะไรมากนะครับเนาะส่วนเงาส่วนแสงนะครับวงน้องก็ลบเงาลบแสงอะไรประมาณนี้นะครับเนาะออกไปนะครับวงน้องก็ถือว่า option เสริมนะครับเนาะหรือว่าการควบคุมนะครับวงน้องก็คือไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับเนาะแต่ที่สำคัญนะครับวงน้องก็คือจะอยู่ตรงนี้นะครับเนาะก็อยู่ที่ตรงนี้เลยนะครับวงน้องก็เป็นการตั้งค่าปรับปุ่มนะครับเนาะที่แบบว่านี่นะครับวงน้องก็คืออันนี้นะครับเนาะก็เป็นการอัปเดตนะครับวงน้องแต่ปัจจุบันนะครับเนาะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงจากนี้นะครับวงน้องก็ไปดูในช่อง The cruz ได้นะครับเนาะที่แบบว่าตอนนี้มีผู้ติดตามเยอะมากนะครับเนาะก็สามารถไปติดตามเขาได้นะครับเนาะก็เป็นนักแข่งนะครับวงน้องในประเทศไทยหรือว่าทีมอีโวเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะอันนี้พี่ก็น่าจะเป๊ะที่สุดแล้วนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้นะครับวงน้องก็คือสำหรับการตั้งค่านะครับเนาะก็ปุ่มระเบิดนะครับเนาะก็ใส่ประมาณนี้นะครับวงน้องแล้วก็ปุ่มยิงนะครับเนาะก็มีทางด้านซ้ายด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าเวลา scope นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องแล้วก็ตรงเป้านะครับเนาะจะมีทางด้านของการขี่สเก็ตอะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าเยอะแยะมากมายนะครับวงน้องเราก็ปุ่มสลับปืนนะครับเนาะก็มีนะครับวงน้องเราก็ส่วนการซุปอะไรนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นการตั้งค่าปุ่มนะครับเนาะสำหรับนักแข่งนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับการตั้งค่าปุ่มนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าการตั้งค่านะครับเนาะพี่แนะนำเลยนะครับวงน้องถ้าเราถนัดแบบไหนนะครับเนาะให้เราตั้งค่าแบบนั้นดีกว่านะครับวงน้องเพราะว่าจะดีมากๆเลยนะครับเนาะถ้าเราตั้งค่าแบบนั้นนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะส่วนการตั้งค่าที่แบบว่าการตอบสนองนะครับวงน้องก็คือให้เราตั้งค่าดีๆนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องแล้วก็พี่ลืมไปเลยนะครับเนาะสำหรับการตั้งค่านะครับวงน้องใครที่แบบว่าอยากตั้งค่าแบบ ดี พี ไอ นะครับเนาะสำหรับ iPhone นะครับวงน้องก็อยู่ที่ หนึ่ง ร้อยยี่สิบ เท่านั้นนะครับเนาะสำหรับ Android ให้ตั้ง เจ็ดร้อย ไปได้เลยนะครับเนาะสำหรับ ดี พี ไอ นะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะส่วนโทรศัพท์ใครที่แบบว่าดึงหัวเรื่อยๆนะครับเนาะก็ไม่ต้องตั้งก็ได้นะครับวงน้องสำหรับเรื่อง ดี พี ไอ นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเรื่อง ดี พี ไอ นะครับวงน้องก็ถือว่าสุดมากๆนะครับเนาะบางคนก็ตั้งบางคนก็ไม่ตั้งนะครับเนาะแต่พี่แนะนำเลยนะครับวงน้องถ้าอันไหนไม่ดีก็ตั้งไปเลยนะครับเนาะถ้าอันไหนไม่ดีก็ไม่ตั้งดีกว่านะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้ก็เป็นการตั้งค่าทั้งหมดนะครับเนาะสำหรับนักแข่งครับพี่บอกเลยนะครับวงน้องว่าตั้งค่าตามนี้ได้เลยนะครับเนาะแล้วก็สามารถไปดึงหัวได้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับวงน้องเพราะว่าการดึงหัวง่ายมากนะครับเนาะแล้วก็พี่หาช็อตดึงหัวหรือว่าพี่ไปเล่นมาให้ดูแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะเอาให้ดูดีกว่านะครับเนาะสำหรับช็อตดึงหัวของพี่นะครับวงน้องแล้วก็จะประมาณเลยนะครับเนาะอาจจะไม่โหดนะครับวงน้องเดี๋ยวพี่ให้ดูแล้วกันนะครับเนาะ ก็เป็นไงบ้างครับเนาะสำหรับช็อตดึงหัวนะครับเนาะที่แบบว่าพี่ดึงให้ดูนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับผมเนาะสำหรับการตั้งค่านะครับเนาะก็ถือว่าสุดมากนะครับเนาะแล้วก็ดึงหัวเข้าง่ายมากเลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเนาะสามารถเอาไปตั้งกันได้เลยนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรประมาณนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะอยากได้ตั้งค่าคนไหนนะครับเนาะก็ สามารถเข้ามาคอมเมนต์ได้เลยนะครับเนาะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับเนาะเพราะว่าพี่มีการแจกเพชรให้ฟรีๆด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเนาะก็คือพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับเนาะอยากได้อะไรก็ขอกันมาได้เลยนะครับวงน้องหรือว่าอยากตั้งค่าแบบไหนนะครับเนาะอยากให้พี่สอนไต่แรงอะไรประมาณไหนนะครับวงน้องก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าพี่ไปทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับวงน้องก็เป็นวันพรุ่งนี้ละกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับวงน้องบ๊ายบาย